สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อ random ว่าผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนฝากข้อความนี้ถึงคุณโดยเฉพาะท่านอยากบอกท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณณช่วงนี้และวันนี้ก็เป็นวันโกนพรุ่งนี้ก็วันพระแล้วนั่นเองนะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้นะคะข้อความจากนะคะผู้เป็นใหญ่สูงสุด จากเบื้องบนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินส่งตรงมาถึงคุณส่งข้อความนี้มาถึงคุณเพื่ออยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ได้เข้าใจในสิ่งใดค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะเปลี่ยนแปลงครั้งสำเร็จสิ่งใดที่คุณปรารถนานะคะจะสำเร็จตามที่คุณปรารถนานี่คือสารลับนะคะจากผู้เป็นใหญ่เบื้องบนนะคะ The Death การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นะคะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีค่ะเพราะอะไรคะขึ้นหนึ่งดาบ นะคะคุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ภายในเร็ววันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณภายในคืนนี้ก็ได้เพราะมันขึ้นหนึ่งดาบหรือหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือนะคะสารจากผู้เป็นใหญ่นะคะสูงสุดจากเบื้องบนทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะคะใหญ่ที่สุดแล้วท่านบอกว่าดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะมีการโยกย้ายโยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายจากบางสิ่งบางอย่างเข้าไปสู่นิมิตใหม่ๆความสำเร็จครั้งใหม่นั่นเองนะคะนี่คือ ผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินส่งตรงมาถึงคุณโดยเฉพาะตอนนี้ณในเวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเตรียมรับคุณเตรียมรับเรื่องราวข่าวดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณได้เลยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้เวลานี้ท่านบอกว่าให้คุณโฟกัสในเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานโลกใบใหม่งานใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณโฟกัสลงมือทำณตอนนี้มันจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ตัวตนของคุณคุณรอรับฟังข่าวดีเรื่องอะไรคะเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องหุ้นส่วนอยู่หรือเปล่าคะ นะคะ เพราะว่านี่คือภพตนุของคุณโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ สิ่งใหม่ๆ คุณจะได้หุ้นส่วนคนใหม่ หุ้นส่วนอาจจะเป็นหุ้นส่วนรัก หรือว่าหุ้นส่วนที่ทำงานร่วมกัน ลงทุนร่วมกันก็ได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณเตรียมรับข่าวดีนะคะ นี่คือสารลับจากผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบน คุณกำลังรอรับข่าวดีๆ ในเรื่องอะไร ในเรื่องการเงิน การเงินมาจากการงาน คุณอาจจะได้นำเงิน ได้เงินนี้มาจากการขายที่ขายทาง หรืออะไรก็ตามแต่เงินนี้จะเป็นเงินรายได้ก้อนใหญ่แต่ไม่ใช่เงินเดือนนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังรออยู่ และคุณกำลังจะได้รับโอกาส ได้รับการเงินการทอง สิ่งที่ท่านมาบอกให้คุณ ให้คุณโฟกัส แล้วตำแหน่งหน้าที่ของคุณ คุณจะได้รับตามที่คุณปรารถนา เพราะตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ท่านมองตัวตนของคุณ วาสนาบารมีใน Optical ของคุณ การเงินของคุณจะประสบความสำเร็จเงินกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาตามที่คุณปรารถนานั่นเองต่อค่ะ Oh my god สาธุ ขอบคุณค่ะ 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 ผู้เป็นใหญ่จากเบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณ นะคะ นี่คือ The Emperor ไพ่ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับ ราชาผู้ยิ่งใหญ่ คุณจะปรารถนาประสบความสำเร็จ มีอำนาจ มีบารมี คุณจะได้อำนาจ มีบารมี นั่นเองนะคะ เพราะตกที่วาสนาของคุณ วาสนาบารมีของคุณมาถึงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบน ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ท่านมองคุณอยู่นะตอนนี้ เวลานี้คุณเตรียมตัวรับความสุขที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณ ความสำเร็จ บางคนจะได้เดินทาง เดินทางใกล้ไกล เดินทางติดต่อค้าขาย เดินทางทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับคนต่างชาติ คุณอาจจะได้ลงทุนกับคนชาวต่างชาติก็ได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ แปด เซเว่น ความลับค่ะ บางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องปิดบังให้เป็นความลับ ไม่ใช่ธุรกิจสีเทาแน่นอนค่ะ เพราะว่าขึ้น The Emperor นี่คือสารลับจากผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบน ส่งตรงมาถึงคุณนี่คือความลับ Seven of Swords นะคะ ความลับจากเบื้องบนที่ส่งตรงมาถึงคุณ คุณเห็นไหมคะ แสงสว่างแห่งความลับจากเบื้องบน ส่งตรงมาถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ความลับนี้เป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะรู้และเข้าใจว่าการเงินความสำเร็จของคุณที่กำลังทำณตอนนี้ เวลานี้คือสิ่งใด นั่นเองค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณกำลังจะมีโชคมีลาภโชคลาภครั้งใหญ่ โชคลาภแบบฟลุกๆที่ผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากนะคะ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน เบื้องบนสูงสุดส่งตรงมาถึงคุณ คุณปรารถนาจะมีโชคลาภ คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ ไม่ได้ก้อนใหญ่ได้ไงคะ นี่คือเก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญคือโชคลาภครั้งใหญ่ที่คุณจะได้ เป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นหลักแสนหลักล้านนะคะ เงินได้นี้มาจากธุรกิจการงานของคุณ เป็นเงินได้ลับๆนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือหนึ่งถ้วย ความสุขครั้งใหญ่ของคุณก็จะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นความสุขแบบไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าตอนนี้การเงินการงานของคุณเป็นอย่างไหนก็ตามแต่ นี่คือหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยคือความสุขความรัก ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก คุณจะได้ความรักครั้งใหม่นะคะ ถ้าคุณปรารถนาทรัพย์สิน คุณจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้ ข่าวดีภายในหนึ่งวันนี้ คุณเห็นไหมคะ หนึ่ง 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 มีแต่ความสุข เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เพราะนี่คือสารลับจากนะคะ ผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ที่มามอบพรให้กับคุณ The Death คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ วันนี้เป็นวันที่ แปด เดือน แปด นั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากจะมีโชค คุณจะมีโชค คุณอยากจะมีนะคะ ครอบครัวที่อบอุ่น คุณจะได้รับการตอบรับจากผู้เป็นใหญ่จากเบื้องบนที่ส่งสารลับนี้มาให้คุณโดยเฉพาะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้ค่ะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ นะคะ ชีวิตคุณนับจากนี้เหมือนชีวิตคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมอันยากเย็นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เวลานี้ The Sun นะคะ The Sun ฟากฟ้าส่งมาให้คุณความสำเร็จความรุ่งโรจน์นะคะ ในเรื่องการงานและการเงิน ไม่ว่าตอนนี้เวลานี้ช่วงเวลานี้ค่ำคืนนี้หรือวันไหนคุณเข้ามาดูคลิปนี้เป็นของคุณทั้งหมดนั่นเองนะคะ เพราะนี่คือความลับจากผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน มาประทานให้พรว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภ มีเงิน มีทองครอบครัวของคุณกำลังจะกลับมามีความสุข ธุรกิจมีแต่ความรุ่งโรจน์เข้ามาในชีวิตคุณขึ้นเดอะซันนะคะ ความรุ่งโรจน์ครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งในรอบ แปด ปี ในรอบ แปด เดือน ในรอบ แปด อาทิตย์ก็ได้นั่นเองนะคะ สำหรับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือสารลับจากผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบน ส่งตรงถึงคุณโดยเฉพาะต่อค่ะ Oh my god นะคะ นะคะ อะไรคะ นี่คืออะไรคะห้า Five of Pentacles คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากห้าเหรียญ ห้าเหรียญแล้วไงล่ะคะ เพราะมันขึ้น The Sun ไม่มีอะไรท่านบอกว่าตอนนี้เวลานี้คุณอยู่ในช่วงเวลาแห่งความขาดแคลนใช่หรือไม่ การเงินคุณขัดสนใช่หรือไม่ นับจากนี้การเงินคุณจะไม่ขัดสนต่อไป เพราะฐานบุญบารมีของคุณ วาสนาบารมีของคุณมันมาถึงแล้ว นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าจังหวะชีวิต เมื่อไม่ถึงเวลา เมื่อยังไม่มีวาสนา คุณก็ยังไม่หลุดพ้น จากสิ่งที่คุณเป็นอยู่ เมื่อถึงเวลา เมื่อวาสนาเต็มเปี่ยมชีวิตคุณก็จะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนั่นเองนะคะ นี่คือผู้เป็นใหญ่โคตรสูงสุดเลยค่ะ สูงสุดในเบื้องบนแล้ว ส่งตรงมาถึงคุณ ณตอนนี้ เวลานี้ ความรุ่งโรจน์ในชีวิตคุณกำลังเจิดจรัส เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ โชคลาภเงินทอง ธุรกิจการงานที่คุณปรารถนา เป็นธุรกิจที่สองก็ได้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือเหรียญ นะคะ ความสำเร็จถ้าคุณเป็นผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่นะคะ หรือคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว ภรรยาของคุณจะนำความเจริญรุ่งเรือง บุญบารมีของคุณ บุญบารมีของภรรยาของคุณนะคะ จะนำพาโชคลาภทางด้านการเงินมาสู่คุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงโสดหรือผู้ชายก็ตามแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ผู้หญิงนะคะที่เป็นนักธุรกิจเป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นอะไรก็ตามแต่กำลังจะนำพาโชคลาภเข้าสู่บ้านของคุณ เข้าสู่ครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้ความลับของสวรรค์ได้เปิดให้คุณได้รับรู้แล้ว ความลับจากเบื้องบนที่ส่งตรงมาถึงคุณไม่ว่า คุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงตอนนี้เวลานี้แน่นอนธุรกิจการงานของคุณที่เคยฝืดเคือง ที่หมุนเงินไม่ทันหรืออะไรก็ตามแต่ ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ คุณสวย คุณมีออร่า ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ แล้วคุณก็เป็นภรรยาที่ดีด้วย คุณได้รับความลับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ส่งตรงมาถึงคุณณตอนนี้นะคะ จากเบื้องบนที่ผู้เป็นใหญ่สูงสุด ส่งตรงมาหาคุณว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามานั่นเองต่อค่ะ สามดา บนะคะ ความผิดหวังเสียใจบางเรื่องราวที่ผ่านมาความขาดแคลนอะไรก็ตามแต่ให้ปลดล็อกตัวเองให้ได้ ความผิดหวังเสียใจในครั้งนี้อาจจะเป็นความผิดหวังเสียใจในอดีตก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่สามดาบ สามดาบก็คือเวลาถ้าคุณเจอปัญหาอุปสรรคอะไร ให้คุณลุกขึ้นสู้ อย่าห่อตัว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นเหตุ ถ้าเรารู้ต้นเหตุเราก็แก้ต้นเหตุ แล้วเราจะได้คำตอบที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ถ้าเรารู้ว่า เอ้ย สิ่งนี้ทำให้เราเสียอกเสียใจก็อย่าไปอยู่กับมันนาน เหมือนเรารดน้ำต้นไม้ ถ้าเราเฝ้ารดน้ำแต่ความทุกข์ ต้นไม้แห่งความทุกข์มันก็จะเกิดกับเรา แต่ถ้าเราเฝ้ารดน้ำแห่งความสุข ความสุขก็จะเกิดกับเรา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ Oh my god ใครเกิด ใครเจอคลิปนี้ ใครเจอคลิปนี้ บุญหนักศักย์ใหญ่ที่สุดในสามโลก ใครเจอคลิปนี้ นี่คือสารนะคะ สารสำคัญจากผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบน ที่ส่งตรงมาถึงคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความผิดหวังเสียใจมันมาลายหายสิ้นแล้ว ถ้าคุณมีการเลิกลากันนะคะ เลิกลาหย่าร้างกัน หรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจ ตอนนี้เวลานี้พลังงานเดอะเดทบางคนอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างกัน เลิกลาหย่าร้างได้อย่างเสียอย่างนะคะ ได้อย่างเสียอย่างแล้วคุณกลับไปบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่ของเรา สามีของเราแค่เดินออกจากหน้าบ้าน เขาไม่ใช่ของเราแล้ว ภรรยาของเราแค่เดินออกจากหน้าบ้าน เขาก็ไม่ใช่ของเราแล้ว นั่นเองนะคะ ให้คุณเข้าใจตามนี้ และตอนนี้เวลานี้ความสำเร็จความมั่นคง แต่ถ้าคุณมีชีวิตคู่ที่ดีอยู่แล้ว จากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน บางคนจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน จากนี้จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนั่นเองนะคะ ความอ่อมความยมจะไม่มีในชีวิตคุณอีกต่อไป นั่นเองแล้วคุณเกิดมาเป็นคู่ซึ่งกันและกันนะคะ รู้จักผ่อนเบารู้จักผ่อนหนัก ผ่อนเบาให้อภัยซึ่งกันและกัน คุณเกิดมาคู่กัน ถ้าคนที่ยังไม่มีคู่คุณผ่านการหย่าร้างมาแล้ว คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง คนที่ผ่านออกจากไปจากชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ คนนั้นไม่ใช่ของคุณที่แท้จริง นั่นเองไม่ต้องยึดติดนะคะ ใครที่เดินออกไปจากชีวิตคุณ แสดงว่าเนื้อนาบุญไม่ได้ถึงคุณวาสนาไม่ถึงคุณนั่นเองนี่คือผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกอ่อม คุณรู้สึกยมให้รู้เลยว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของคุณ เพราะสิ่งที่เป็นของคุณมันกำลังเกิดอยู่ข้างหน้าตัวคุณนั่นเองค่ะ นี่คือราชาถือเหรียญ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเกิดมาคู่กันนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนใจดีด้วยนะคะ เป็นคนหาเงินเก่งใจดี เป็นคนรอบคอบ ฉลาด เก็บเงินเก่งนะคะ แต่ว่าคุณไม่เจ้าชู้ ถ้าเป็นราชาถือเหรียญไม่เจ้าชู้นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นคนทำงานวางระบบแบบแผน ถ้าเป็นเจ้าสัวก็คือเจ้าสัว ซี พี เจ้าสัวเซ็นทรัลนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณได้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่คืออะไรคะ Knight of นะคะ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เหมือนคุณเป็นแม่ทัพมีความเด็ดเดี่ยว นับจากนี้คุณจะมีพลังบางสิ่งบางอย่าง มาทำให้คุณเด็ดเดี่ยว มีมาทำให้คุณกล้าหาญเหมือนทหารไทยนั่นเองค่ะ นี่คือความสำเร็จ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น คุณเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะ และที่สำคัญไม่ยอมใครด้วยใครจะมาคดโกงคุณไม่ได้ และคุณก็ไม่ชอบคดโกงใครด้วยนะคะ ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ โอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณเตรียมตัวรับชัยชนะ เป็นราชาถือดาบได้เลยค่ะ เพราะขึ้นอัศวินถือดาบแล้ว นั่นเองนะคะ Oh my god ณ ค่ำคืนนี้ The Sun และ The Moon The Moon เหรอคะ ไม่ต้องกังวล ไม่มีความเกรงกลัวอะไรแล้วนะคะ The Moon ก็คือค่ำคืนแห่งพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันพระ คุณเตรียมตัวรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต The Moon คือพระจันทร์เต็มดวง ในคืนพระจันทร์เต็มดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณที่ดีขึ้นสำหรับนะคะ องค์ท่าน ผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ส่งตรงมาถึงคุณ คุณไม่ต้องอ่อม คุณไม่ต้องยม คุณไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป คุณจะมีคู่คิด คู่ใคร คู่เสน่หานะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่นะคะ ของคุณก็ได้ ญาติของคุณก็ได้ นับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนะคะ การสูญเสียไม่ต้องยึดติด เพราะสิ่งใหม่ๆ รอคุณอยู่ข้างหน้าต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ความอ่อม ความยมจะไม่มี คุณได้รับพลังงานดีๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นใหญ่สูงสุดทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน นี่คือเก้าถ้วย ความสุขครั้งใหญ่คุณจะได้กลับมารุ่งโรจน์ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความรุ่งเรืองและมันจะมีการขยับขยายสาขาภายในปี หกแปด ไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไร หรือว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข อยู่ดีๆเงินก็เข้ามาหาคุณ ไม่รู้แหละว่าเงินมาทางไหน มีทั้งโชคลาภ มีทั้งความสุข มีทั้งความรัก ครอบครัวของคุณก็จะมีเงินทองไหลมา ถ้าใคร มีลูกหลาน ลูกหลานของคุณธุรกิจการงานของลูกหลานของคุณก็จะมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองนะคะ นี่คือเส้นชัยในชีวิตของคุณ ถ้าใครอยากจะมีเบบีคุณจะมีเบบีถ้าครอบครัวคุณนะคะ ต้องการเดินทางนะคะ ไปเที่ยว คุณจะมีโชคลาภจากการเดินทางนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Devil ระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องอารมณ์ในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าความลับครั้งนี้อย่าไปบอกใคร เพราะคุณได้ผ่านวิกฤตแห่งชีวิตมาแล้วนะคะ การทดสอบบทเรียนในชีวิต ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งใดมา จะได้รับโชครับลาภหรือว่าเสียอกเสียใจนะคะ ขาดแคลนหรือเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามแต่ ขอให้มันเป็นความลับอยู่กับคุณนะคะ จะรวยจะโชคจะมีโชคใหญ่หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ อย่าไปเล่าให้ใครฟัง ความลับไม่มีในโลก เขาฟังคุณตอนนี้ เขาอาจจะไปขยายความนะคะ ให้กับคนคนอื่นฟังก็ได้ และที่สำคัญคุณอยู่กับตัวเองให้เป็นอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม ในสิ่งที่คุณยังไม่ได้จับต้องได้ สิ่งที่คุณมองเห็นมันอาจจะไม่จริงอย่างที่คุณเห็นก็ได้นะคะ และที่สำคัญอยู่กับตัวเองค่ะนะคะ อย่าเชื่อคนง่าย บางคนเข้ามาหาเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ The Devil ครั้งนี้มาเตือนสติมาเตือนอารมณ์คุณนั่นเองค่ะ ในเรื่องการงานนะคะ The Devil มาเตือนในเรื่องการงานในธุรกิจการงานของคุณ นะคะ The Devil มาเตือนเรื่องธุรกิจการงานของคุณแน่นอนล่ะ ยิ่งคุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ เป็นราชาถือเหรียญ เป็นราชินีถือเหรียญ คุณก็จะต้องครอบคลุมลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงาน หรือญาติของคุณ คุณต้องเอาอยู่ และที่สำคัญอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม ยิ่งคุณเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมเท่าไหร่ คุณก็จะมีแต่เสียกับเสียนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นราชสีห์คุณจะไม่ต้องเอาตัวเองไปเกลือกกลั้วกับสุนัขจิ้งจอกนั่นเองนะคะ เพราะมันจะมีแต่เสียกับเสีย เพราะคุณคือราชสีห์เหมือนคุณทะเลาะกับลูกน้อง ถ้าคุณเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม แม้ว่าคุณจะชนะก็ตาม แต่คนอื่นเขาจะมองว่าคุณชนะด้วยความที่เป็นหัวหน้า แต่ถ้าคุณแพ้ล่ะ เขาก็จะมองว่าคุณน่ะไม่มีศักยภาพนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็เสียทั้งขึ้นทั้งล่อง เพราะฉะนั้นอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมเท่านั้นเองค่ะนะคะ แล้วก็รู้อยู่กับตัวเองให้ได้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของตัวเอง คุณก็จะสวยแบบมีออร่า อยู่สวยๆ อยู่เหนือบัลลังก์นั่นเองนะคะ คุณมีพรสวรรค์ คุณได้หลุดพ้นจากบางเรื่องราว เพราะอะไรคะ เพราะตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงาม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คือ Queen of Cup คุณมีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ที่มาช่วยให้คุณใจเย็นลง นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะมีเบบีที่เราพูดตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นคุณแม่ที่มีลูกนะคะ ที่มีลูกแล้ว แล้วลูกคุณอาจจะทำให้คุณขัดข้องหมองใจในเรื่องการงานของลูกคุณ คุณปล่อยวางค่ะ เดี๋ยวเขาจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของเขาเอง คุณแค่นั่งดูนะคะ อย่าเอาตัวไปเข้าร่วม เพราะว่าเราไม่รู้ว่ากิจการงานเขาเป็นยังไงตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นมองอยู่ห่างๆและให้กำลังใจแค่นั้นพอนะคะทุกคนนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะ แต่ถ้าเป็นตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผล แค่เรารู้อารมณ์ตัวเองเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณราชินี ราชินีถือถ้วย และก็ราชินีถือไม้เท้า ถ้าธุรกิจการงานของคุณแน่นอนคุณเป็นหัวหน้างานอยู่แล้วนะคะ คุณมีความฉลาด คุณจะได้เดินทางใกล้ไกล คุณจะมีการเดินทางนะคะ เดินทางเข้าสังคมมากขึ้น คุณจะสวย คุณจะมีออร่า ตำแหน่งหน้าที่การงานยิ่งคุณอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานสูงมากเท่าไหร่ คุณจะต้องมองคนให้ออก แล้วมีนะคะ สติในการควบคุมอารมณ์มากยิ่งขึ้น เท่านั้นค่ะ คุณต้องต้องมี อี คิว อี คิว นี่สำคัญเลยค่ะทุกคน อี คิว คือสภาวะอารมณ์นะคะ มองคนให้ออก มองคนให้ชัดเจน คุณเป็นคนที่มีความสุข สร้างความสุขให้กับตัวเอง แน่นอนเมื่อคุณมีความสุขมากมายขนาดนี้ คนอื่นเขาก็จะมอง มีทั้งคนชอบเรา และมีคนไม่ชอบเรา แม้แต่เราเองก็ระงับตัวเองไม่ได้ว่าเราชอบคนนั้นนะ เราอยากให้คนนี้เป็นแบบเรานะ มันควบคุมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ ราชินีถือไม้เท้าออกมาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่แล้ว คุณจะต้องเรียนรู้อุปสรรคปัญหา คนที่เข้ามาหาคุณร้อยพ่อพันแม่ คุณจะต้องนะคะ จัดการระบบธุรกิจการงานของคุณ แม้กระทั่งบุคลากรที่อยู่ใน control ของคุณควบคุมให้ได้นั่นเองนะคะ เพราะต่างคนก็ต่างที่มา แม้แต่พี่น้องกันก็นิสัยไม่เหมือนกัน คลอดจากท้องเดียวกันยังไม่เหมือนกัน ให้คุณตระหนักและเข้าใจตามนี้ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนสูงสุดมาสื่อให้คุณได้เข้าใจไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ เมื่อคุณได้ดูแล้วเข้าใจสิ่งที่พระองค์ท่านมาสื่อแล้ว คุณจงดำเนินการชีวิตแบบมีสติต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความสำเร็จครั้งใหม่ ชีวิตใหม่ งานใหม่ งานใหม่ธุรกิจใหม่ของคุณนี่แหละค่ะ การที่จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ มีบุญวาสนาบะได้ คุณจะต้องรู้จักอารมณ์ตัวเองก่อนที่จะไปรู้จักอารมณ์คนอื่น ก่อนที่จะไปศึกษานะคะ หาความรู้เกี่ยวกับคนอื่น นิสัยคนอื่น คุณจะต้องเรียนรู้ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง และนี่คืออะไรคะ คุณเตรียมรับข่าวดีในเรื่องการงาน ตำแหน่งงานใหม่ๆ คุณจะได้ตำแหน่งงานใหม่ คุณจะได้ความรักใหม่ คุณจะได้ความสำเร็จครั้งใหม่ มีแต่เรื่องใหม่ๆ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านชีวิตคุณ คุณจะได้อย่างเสียอย่าง เสียครั้งนี้บางทีเสียไปแล้วค่ะ บางคนเสียไปแล้วนะคะ แล้วนี่คือสิ่งใหม่ๆจากเบื้องบน เบื้องบนที่มีญาณบารมีสูงสุดทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินส่งตรงมาถึงคุณนั่นเองนะคะ นี่คือความลับ ความลับจากจักรวาลไม่ว่าคุณ จะนับถือศาสนาอะไรนะคะ เราก็อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ใต้ฟ้าที่มี สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน คุณหนีไม่พ้นหรอกค่ะ ต่อค่ะนะคะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ทุกคน ห้าดาบนะคะ อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม ท่านบอกว่า เห็นไหมคะ เรายัง เราพูดก่อนทั้งที่เราไม่รู้ว่าห้าดาบ ถ้าคุณเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม ก็มีจะมีแต่เสียกับเสียเห็นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม เราพูดก่อนทั้งที่ว่าเราไม่รู้ว่าห้าดาบจะเกิด เมื่อคุณเอาตัวเอง ถ้าคุณเป็นราชสีห์อย่าเอาตัวเองไปกลัวกับสุนัขจิ้งจอก เพราะมันมีแต่เสียกับเสียที่เราบอกนั่นแหละค่ะนะคะ นี่คือความพ่ายแพ้ ความผิดหวัง ความเสียใจ ถ้าคุณไม่รู้จักนะคะ อารมณ์ของตัวเอง ณ ตอนนี้ค่ำคืนนี้ ความยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะก้าวมาสู่ชีวิตคุณ คุณได้เรียนรู้อุปสรรคขวากหนาม ห้าดาบ สามดาบเรียบร้อยแล้ว นับจากนี้ นี่คือสารลับจากผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนธุรกิจการงานบางคนจะได้ทำธุรกิจ เกี่ยวข้องกับคนชาวต่างชาติ บางคนจะมีเจ้านายเป็นชาวต่างชาติ บุญบารมีของคุณมาถึงแล้ว นั่นเอง นี่คือการทดสอบสภาวะจิตใจของคุณ บอกแล้วว่าถ้าคุณเอาอารมณ์ไปร่วม คุณจะมีแพ้ คุณไม่ได้แพ้นะคะ แต่คุณจะเสียทั้งขึ้นทั้งล่องนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายผู้เป็นใหญ่จาก สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน แล้วเป็นองค์ใหญ่ที่สุด มีบารมีสูงสุดส่งตรงมาถึงคุณ นี่คือ The Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นใหญ่ขั้นสูงมาบอกคุณว่านับจากนี้โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แล้วท่านก็จะมาคอยปกป้องคุณ ดูแลคุณ ดูพฤติกรรมของคุณ นี่คือสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นั่นเองนะคะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าท่านมอบให้คุณจริงไหม รอแป๊บหนึ่งเราขอจัด แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตของคุณนับจากนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ดิน น้ำ ลม ไฟ นั่นเองนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือราชินีถือถ้วย นี่คือราชินีถือไม้เท้าความสำเร็จความงดงาม ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ ราชาโชค เทวีโชค และความสำเร็จครั้งนี้ ความรุ่งโรจน์เกิดขึ้นกับคุณแล้ว นี่คือ The Emperor ผู้เป็นใหญ่สูงสุดจากเบื้องบนทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ที่สูงที่สุดส่งมาให้คุณ The Death การเปลี่ยนแปลงเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ The Sun นะคะ แล้วเริ่มต้นจากความรักโชคลาภเงินทองการงาน ความสำเร็จที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกคุณนะคะ ผู้เป็นใหญ่นะคะ จากเบื้องบนมาสื่อถึงคุณ ความลับสารลับนี้ คุณมีบารมี มีบุญมากเท่านั้นค่ะ ถึงจะได้เจอคลิปนี้ เพราะนี่คือผู้เป็นใหญ่สูงสุดนะคะ จากเบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณให้ได้รับคุณให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนมีการเปลี่ยนแปลงและพรุ่งนี้เป็นวันพระก็คือเดอะมูนความสุขโชคลาภครั้งใหญ่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ แล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเงินการงานความสำเร็จเข้ามาสู่ในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ